สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนุรถไถมือสองฮะ ลูกค้าซื้อรถกับทางเราเมื่อวานนี้มาซื้อ แล้วก็สั่งหางตัดหญ้า แต่ลูกค้าสั่งว่า ลูกค้าไม่มีไลน์นะ สั่งว่าผมดูดูใน YouTube บ่อย ดูในผมดูในอ่าในในช่องทางการขายของคุณ ผมอยากเห็นแบบถ่ายคลิปลงให้หน่อย ผมจะได้ดูในนี้อ่ะโอเคได้จัดไปครับ อันนี้ พื้นที่ตรงนี้ไม่เคยมาตัดหญ้านะฮะ ก็อันนี้ก็จะเยอะหน่อยก็จะเก็บออกกันก่อน เราก็ต้องอยู่ใกล้ไม่ได้ด้วย อันนี้ก็ลูกค้าหล่มสักนะครับจองไว้ ตัดให้เขาดูก่อน ก็น่าจะส่งบ่ายนี้นะครับ พรุ่งนี้มหาสารคาม วิ่งไวไม่ได้เลย ต้องหลบละ อันนี้เป็นฮีโน่ยี่ห้าแรงนะครับ HINOMOTO โอ้โห หินเยอะนะหินเยอะแล้วก็ตอไม้เยอะ นะฮะ นี่นะตอไม้ทั้งนั้นเลย อ่ะเดี๋ยวตัดโชว์กันแค่ นิดๆหน่อยๆฮะเดี๋ยวถ้าไปลองมากเดี๋ยวมันน่าจะเกิดปัญหาแหละ กลัวเกิดปัญหาเหมือนกันเพราะว่า พวกมันมีพวกอิฐพวกอะไรอย่างนี้อยู่ เดี๋ยวเวลามันฟาดแล้วกระเด็นไปโดนสินค้าของเขานะฮะ กิ่งไม้เยอะจัด ท่านใดสนใจรถไถตัดหญ้านะครับ เรายังมีให้เลือกอีกมากมายนะครับ อีกหลายคันเลย ส่วนคันนี้ลูกค้าอยากได้รุ่นนี้ ตรงใจพอดีเลยแล้วก็ ลูกค้าเลือกรุ่นนี้นะ แล้วก็สั่งหางตัดหญ้าที่เราแต่เป็นมือสองนะครับ อ่ามันจะมีทั้งมือสองแล้วก็มือหนึ่ง แต่ถ้ามือสองมันไม่ค่อยมีมา บางทีมันมีมาก็ไม่สมกับตัวรถ แต่อันนี้ลูกค้าพอดีเขาเห็นพอดีมันมีมาพอดีนะฮะ ก็เลยขายให้ลูกค้าไป ส่วนรถก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะครับ มาเมื่อวานนี้มีเข้ามาสองคัน ฝากไว้ด้วยครับ ท่านใดที่สนใจรถไถนะ มองหารถไปใช้งานอยู่ โทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สาม นุรถไถมือสองนะ โอ้ เจอแล้วครับ เจอได้ยินเสียงไหมปึ๊ก โอ้โหกระเด็น ต้า ตัดเกียร์หนึ่งเนี่ยไอพีดีโอเกียร์หนึ่งอ่ะ ต่อต่อดิ เนี่ยต้องมานั่งเก็บต่อก่อน ต่อเยอะต้องเอารถมาดันออกก่อน ตัดตัดไปนี่แล้วก็ออกเลยพอเลย เดี๋ยวมันจะโดนหินว่ะ เกียร์แค่ไม่พีดีโออ่ะเกียร์หนึ่ง พีดีโอมีสามเกียร์นะรุ่นนี้ เนี่ยฮะตัดหญ้าประมาณนี้ก็พอ พี่ให้ตัดโอ้โห พี่ให้ตัดเกียร์หนึ่งอ่ะอ่า มันเหวี่ยงไม่แรงมาก ถ้าตัดเกียร์แรงทีนี้มันเหวี่ยงไกลฮะ มันเหวี่ยงแรงมันตีป่นก็จริงแต่มันเหวี่ยงแรงนี่ดู เห็นไหมฮะ ถ้าตัดเกียร์สามเนี่ยเหวี่ยงไกลแน่นอน ความแรงก็จะแรงไปอีกทีนี้ถ้าโดนคนมันก็จะ เดี๋ยวจะเจ็บตัวกันอ่ะ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแค่นี้เดี๋ยวจะต้อง เดี๋ยวจะต้องหารถมาดันก่อนนะโอ้โหเนี่ย อ่ะลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ